เทวทัตต่อมวลที่สอง สโกสัมพิโตราชกหังคันตวากุมารกาวันนังอภินิมมินิตวาจตารโรอาสิวิเสจตุสุอัฏฐปาเตสวะ เอกังคีวยพันทิตวา เอกังสีเสจุมพัตตกังกัตวาเอกังเอกังสังกริตวาอิมายะหิเมขรายะอากาสโตโอรุหะ อาชาตสัตุสะอุชังเกนิสีทิตวาก็ พระเทวทัตนั้นจึงไปสู่กรุงราชคฤห์จากเมืองโกสัมพีเนรมิตอัตภาพเป็นกุมารน้อยๆ แล้วก็พันอสรพิษสี่ตัวไว้ที่มือทั้งที่มือและเท้าทั้งสี่ตัวหนึ่งไว้ที่คอตัวหนึ่งก็ทำให้เป็นเทิดบนศีรษะ ตัวหนึ่งให้เฉวียงบา แล้วก็ลงจากอากาศด้วยงูเมฆขลาเนี่ย นั่งบนพระเพาของพระเจ้าอาชาติสัตว์ เตนะพีเตนะโกสิตวันเตวุเตเมื่อเจ้าอาชาติศัตรูนั้นกลัวแล้วก็ตรัสว่าโกสิตวันเต เจ้าเป็นใครอาหารเทวทัตโตเทวตวาก็กล่าวว่าเราเป็นพระเทวทัต ตัสสะพยาวิโนตนะตังตังอัตภาวังปฏิสังอริตวาสังฆาติปัตตเจวรัตโรปุระโตทัตวาตังปสาเทตวา ลาภสการานิพัตเตเส เพื่อที่จะบรรเทาความกลัวของพระราชกุมารนั้น ก็ แปลงร่าง ทรงไว้ซึ่งบาตรจีวรแล้วก็ผ้าสังฆาติยืนอยู่ข้างหน้า ทำพระเจ้าอาชาติศัตรูนั้นให้เลื่อมใสทำลาภและสักการะให้เกิดขึ้นแล้ว สลาภสักการะพิภูตอ พระเทวทัตนั้นถูกลาภและสักการะข้องหำปาปกังจิตตังอุปาเทตวาก็ยังจิตอันลามกให้เกิดขึ้นว่าอาหารภิกขุสังฆาปริตยิสาเบเตเราจะปกครองภิกษุสงฆ์สาจิตุปาเตนะอิทธิตอ ปริหายตวาสตาราเวลุวดาวิหาเรสาราชิกายะปริสายะทาบังเทเสตาวาทิตวาอุทายาสดาอัญชเลปะไคหะ ก็เสื่อมจากอิทธิฤทธิ์พร้อมกับความคิดที่เกิดขึ้น ก็ ถวายบังคมแล้วซึ่งพระศาสดาผู้แสดงอยู่ซึ่งธรรมแก่บริษัทพร้อมทั้งพระราชาใดวิหารเวรุวันลุกจากอาสนะและประคองอัญชลีว่า ภควาภาเตเอตระหิชิโดวุฒโธบาลโกอัปโปสุโกทิตาธรรมสุขาวิหารังอนุโยชโตอาหาภิกุสาคาปริทหิสามิเดยาเทธาเบภิกุสาคาเต ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคเจ้าเรียนทรงแก่ชราภาพแล้ว ในบัดนี้ขอพระองค์ทรงขวนขวายน้อยตามประกอบที่ตถาบสุขวิหารธรรมอยู่เถิดหม่อมฉันได้จากปกครองภิกษุสงฆ์ขอพระองค์ได้จงมอบซึ่งบูแห่งภิกษุสงฆ์แก่หม่อมฉันเถิด สัทธาราเขราสิกะวาเทนะอปสาเทตวาปฏิกิตตาถูกพระศาสดาคัดค้านลุกลานด้วยวาทาว่า เทวทัตจุดเกก้อนเขละอาดัตตบดอ ไม่พอใจอีบางปัทบาตถาคเตอาภาธาบัติตวะอัปปะกะเบก็ผูกความอาฆาตใน พระตถาคตเจ้าครั้งแรกนี้ก่อน อาจารย์สาภควาราชเกปกาสนียกาบากาเรสิขาดานพระผู้มีพระเจ้าให้กถาปกาสนียกรรมแก่พระเทวทัตนั้นในกรุงราชคฤห์โสพระเทวทัตนั้น คิดแล้วว่าปริจัตโตทานิอาหาสมเนนะโคตเบนะบัดนี้เราถูกพระสมณโคดมทอดทิ้งแล้ว อิทานิสารัตถกริสาเบเตเราจะกระทำซึ่งความเสียหายแก่พระสมณะนั้นในบัดนี้ อาชาตสัตโตภาษากมิตวาเข้าไปเฝ้าแล้วซึ่งเจ้าอาชาติสัตตัว แล้ววัตวาตาแล้วว่าปุเปขอกุมารมนุสาติคายุกาดูก่อนกุมารในการก่อนแลมนุษย์ทั้งหลายมีอายุยืนเอตระหิในบัดนี้อปายุกามีอายุน้อยทาดาโขปเดตาวิชติยาตวากุมารโรวัสบาโรการาการยาเส ข้อที่พระองค์เป็นกุมารแล้วพึงกระทำกาละได้เป็นฐานะที่มีได้เตได้หิเพราะเช่นนั้นกุมารละดูก่อนกุมารตาวาเธอปิตรังหัตวาฆ่าแล้วซึ่งพระชนกราชาโหหิจงเป็นพระราชาหาพระกวาตังหัตวาเราฆ่าแล้วซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพุทโธปวิสามีเตะ จักเป็นพระพุทธเจ้าตัสเมรัตเจปฏิทิเต เมื่อ พระเจ้าชาติศัตรูดาต้าอยู่แล้วในราชสมบัติด้านประโยชน์เจตวาประกอบแล้วปุริเสซึ่งบุรุษทั้งหลายวัฏายะเพื่ออัดปงพระชนตถาคตสะ ซึ่งพระตถาคตเจ้าเตสัวเมื่อชนเหล่าดาโสดาปฏิพลาปัตวานิวัตเตสัวบรรลุสุโสดาปฏิผลกลับแล้วสยาตนเองคิจกูตาอภิรุหิตวาก็ขึ้นสู่เขาคิจกวด คิดว่าอาหาเววะสมณโคตบาชีวิตตาวโรเป็นสาเบียแท้เราได้เอจากกองพระชนพระสมณโคดมจากชีวิต กิ้งศิลาปปวิชิตวากิ้งแล้วซึ่ง ศิลา และหิลุปปาทะกาบากตวากธรรมแล้วซึ่งกรรมคือการยาโลหิตให้ห่ออิวิดาปิอุปายนะบาเรตุอาสโกตโดยอุบายนี้ไม่อาจเพื่อที่จะฆ่าได้ปุณดาลาคีเลวิสัตชาเปสิก็ให้ปล่อยช้างดาลาคีรีเอตัสมิอาคาฉเตเมื่อช้างดานบาอยู่อาราธเถโรพระอาโดเถระ บริจาคชิตวาบริจาคแล้วอัตโนชีวิตตาซึ่งชีวิตขอโตสัตถุแก่พระศาสดาปุระโตอัฏฐาสีได้ยืนแล้วข้างหน้า สัตถาพระศาสดาดาคาตเมตวาตรบาแล้วซึ่งชาดคราเดกมิตวา ออกแล้วจากพระนครวิหาราคตวาบาแล้วสู่วิหารอเนกาสาเสหิอุปาสเกหิอภิหตามหาทานาปริภูชิตวา ทรงฉันแล้วซึ่งมหาทานอนุบาสกตั้งหลายพัน นำมาถวายแล้วแต่สมีที่วเสในวันนั้นสานิปฏิตาดาอาถารสโกติสังขาตาดาราชกหาวาสีดาอนุบุพิกาถากเสเส ก็ตรัสอนุบุพิกาถาแก่ชนผู้อยู่ในกรุงราชคฤห์ มีประมาณสิบแปดโกฏผู้ประชุมกันในวันนั้นจตุราสีติยาปาราสาสาดาธรรมาภิสมาโยอโหเส การรู้เฉพาะซึ่งธรรมก็ได้มีแก่สัตว์แปดหมื่นสี่พัน อโหมหาคุโนอายสมะอานันโทตถานุเปดาบะอัตถิดาเคอาคาเชเตอัตโนชีวิตาปริจชิตวาสัตถุ ปุระโทอัตถาสีติเทระสะคุณากาถาสุตวา ทรงสดับแล้วซึ่งคุณกถาของพระเถระว่าอ๋อ ท่านพระอานนท์เนี่ยมีคุณมากเมื่อช้างใหญ่เห็นปานี้มาอยู่สละซึ่งชีวิตของตนได้ยืนอยู่ข้างหน้าของพระศาสดา วัตวาตรัสว่านาภิกขเวอิทาเดวะปุพาเปสัพพมัตตายะชีวิตาปริจชิเยวาเตะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายไม่ใช่แต่บัดนี้เท่านั้นไม่ได้การก่อนพระอานนท์นะก็สละแล้วสู้ชีวิตเพื่อเรา ภิกขุหิยาจิตโต ถูกพระทั้งหลายอ้อนวอนจุลหาสมหาสหาสกะ กัตตาชาตกานิกเทตวาตรัสแล้วซึ่งจุล หาสะและมหาหาสะกัตตกาชาดกทั้งหลายเทวทัตตสาเปกาบาเดวตถาลานโยบาราปิตัตตาดาวัตกาดาปโยชิตัตตาดาศิลายะปวิทัตตาปากตังอโหเส กาแม้ของพระเทวทัตยังไม่ปรากฏเพราะ ความที่พระองค์ปงให้ปลงพระชนพระราชาและพระทรงประกอบ ดากดักแม่นธนู และพระทรงกิ้งศิลา ยะถาดาราคิริหัตถิโดวิสัชชิตัตตาแต่ว่าปรากฏเพราะว่าปล่อยช้างดาราคีรีไปตถาหิมหาชนอเจโยในการนั้นมหาชน โกลาหลปกาเสก็สร้างความโกลาหลว่าราชาปิเทวทัตเตนะบาราปิโตแม้พระราชาถูกพระเทวทัตฆ่าไปปัทกาปิปโยชิตาแม้ใดนักแม่นจะดูทั้งหลายก็ถูกพระเทวทัตประกอบขึ้นศิลาปิ ปาวิตาแม้ศิลาก็พระเทวทัตนี่กิ้งอิทานิปนะเตนะดาราคิเลวิสัชชาปิตาก็ในการเด ช้างดาราคิรีก็ถูกพระเทวทัตนี่เอปล่อยไปแล้วเอวะรูปังดาบะปาปาก็เยตวาราชาวิจรติเต พระราชาทรงคบซึ่งบุคคลผู้ชั่วช้าเห็นป่าดีเที่ยวไป ราชาพระราชาสุตวาทรงสดับแล้วมหาชนสักถาซึ่งถ้อยคำของมหาชน ปัจจถาลิปากาสตานิอาราเปตวาก็ให้ ยกเลิก ถาด ห้าร้อยสำรับ ดาปุระตัดสุดปัฏฐาดาวอัคบาสิก็ไม่เสด็จไปสู่ที่บำรุงพระเทวทัตนั้นอีกเลยดาคราเปะแม้ชาวนครทั้งหลาย อาสากุลาอุปคตาสาภิขาบัตตาปีดาทางสุก็ไม่ได้ถวายแล้วแม้ซึ่งวัตถุบ้านว่าภิกษาแก่พระเทวทัตผู้เข้าถึงตระกูลสอพระเทวทัตนานปริหินาราภัสการอเสื่อมจากลาภและสักการะโกหันเยนะชีวิตตุกาบออยากจะเป็นอยู่ด้วยความหลอกลวง สถานเราภาษามิตวาเข้าไปเฝ้าแล้วซึ่งพระศาสดาปัญจวัตถุนิยาจิตวาสุขอแล้วซึ่งวัตถุทั้งหลายห้าประการพระควตาปฏิกิโตถูกพระผู้มีพระเจ้าคัดขานว่าอลาเทวทัตตาอย่าเลยเทวทัตโยอิสติผู้ใดปรารถนาอะไรยโกโหตัวผู้นั้นจงเป็นผู้อยู่ป่าเป็นต้น กาสาวุโสวจนาโสภดาเจตถาคสาอุทาหุปบะหาเขอุคาทาวะเสนะเอวาวทามิสาธุภาเตภิกขุยาวะชีวังอารัญญิกาอาสุปิตปาติกาปาสุกุลิกาลุขบุลิกาบัญญบังสาง นาขาเทโยเต โยทุขามุจิตุกาโบโสมยาสติอาคัจจตุเต เต ก็กล่าวว่าอาวุโสคำของใครกล่าว ของพระตถาคตเจ้าหรือว่าของเราเพราะว่าเราเนี่ยกล่าวด้วยสามารถของบุคคลผู้เคร่งครัดมากอย่างนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอภิกษุทั้งหลายจงจะเป็นการดีหนอถ้าว่าอยู่ป่าจนตลอดชีวิตถือบิณฑบาตตลอดชีวิตถือผ้าบางสุกุลตลอดชีวิตอยู่คอนไม้ตลอดชีวิต แล้วก็ฉันปลาและเนื้อตลอดชีวิตไม่พึงฉันปลาและเนื้อตลอดชีวิต ผู้ใดอยากจะพ้นจากทุกข์ผู้ใดจงมากับด้วยเราตากามิ เหล็กไปแล้วตัสสาวจนาสุตวาเอกเจนวะปปจิตาบาทาพุทธิดอ หาบายบาวพวกฟังแล้วซึ่งคำของพระเทวทัตนั้น ยังมีความรู้ได้ คิดว่ากัลยาณาเทวทัตโตอาหาพระเทวทัตพูดดีเอเตนะสติวิจริสาบาเตเราจะเที่ยวไปกลับด้วยพระเทวทัตนั้นเตนะสติเอกตวะเอสุก็ ร่วมมือกันกลับด้วยพระเทวทัตนั้นอิติโสปัจจสติหิภิกขุเห สัทเทเตหิปัจจหิวัตถุหิลูขปัสสาดาชดาวสัญญาเปตตา พระเทวทัตนั้นก็ให้ ชนผู้เลื่อมใสในวัตถุอันเศร้าหมอง ทั้งห้า ให้ยินยอมกับภิกษุห้าร้อยรูป แล้วก็กุเลสุวิญญาเปตวาให้เอ่ยปากขอในตระกูลทั้งหลายภูชาโตบริโภคโยสาขาเพทายะปารักกะเบะ ตะเกียกตะกายแล้วเพื่อทำลายซึ่งสองสองพระกวตาปุถอ พระเทวทัตถูกพระศาสถูกพระผู้มีพระเจ้าตรัสถามว่า สัจจเกระตวาเทวทัตตาสาขาเพทายะปรักกะบะเสจากาเพทายาเต ทุกการพระเทวทัตได้ยินว่าจริงเหรอได้ยินว่าเธอได้ตะเกียกตะกายแล้วเพื่อที่จะทำลายสองเพื่อที่จะทำลายจักร เอสัจจาภควาติ วัตตวาก็กราบทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระเจ้าเป็นความจริงพระเจ้าข้า ทะลุกอขอเทวทัตตาสาขาเปโตติอาทิหิโอวัติโต เป ทว พระผู้มีพระเจ้าโอวาทว่าเทวทัต สังฆเพศเนี่ยเป็นกรรมที่ดักแลเป็นต้น อาดาตยิตวาไม่เอื้อเฟื้อแล้วสัตวจดาซึ่งพระดำรัสของพระ ศาสดาปากาโตลิกไปแล้วทิสวาเห็นแล้วอายสบัตตังอาดาตาราชกเหบิดายะจารัตตาซึ่งท่าน พระอาดอนผู้เที่ยวไปอยู่เพื่อบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ อาหะ กล่าวแล้วว่าอาชัตตเคธาดาหาอาวุโส อาดาทะอายัตเรวะภควตาอายัตระภิกขุสังฆาโปสถากริสามิสังฆกาบากริสามิเตะ ดูก่อนอาวุโสอาดาทะ นับตั้งแต่วันนี้ไปบัดนี้เราจะกระทำอุโบสถเว้นจากพระผู้มีพระภาคเจ้าเว้นจากหมู่แห่งภิกษุ เราจะกระทำซึ่งสังฆกรรมเถรอ พระเถระตบัฏฐาภควโตอโรเจเสก็กราบทูลถึงความนั้นแก่พระผู้มีพระภาคเจ้าตาวิทิตวาสถาปนธรรมสังเวโควุตวาพระศาสนาก็เกิดธรรมสังเวชขึ้นเพราะทรงทราบซึ่งเรื่องนั้น ปริวิตกเกตวาก็ปริวิตโตแล้วว่าเทวทัตโตพระเทวทัตกโรติย่อมกถาปัจจนากาบาซึ่งกาเป็นเหตุไม่อวิจิพีใดนรกอัตโนของตนอารัธานิสิตังอาศัยแล้วซึ่งความชิบหายโลกัสสะของชาวโลกสเทวกัสสะพร้อมท้าเทวดา อิมาคาถาอาหาตาแล้วซึ่งพระคาถานี้ว่าสุกรานิ สุกรานิอสาธุนิอัตโนอหิตานิจะยาเวหิตาจาสาธุจาตาเวปรมัตทุกรันเต กามที่ไม่ดีด้วยไม่เกื้อกูลด้วยแก่ตนเดชทำได้ง่ายกามไรแล กามใดแลเกื้อกูลด้วยกามดีด้วยกามนั้นอันบุคคลทำได้โดยยากอย่างยิ่งแล ผู้ใดอิมาอุทาดาอุทาเดสิก็เปล่งซึ่งอุทาเดว่าสุกลาสาธุดาสาธุสาธุปาเปนะทุกราปาปาปาเปนะสุกราปาปาปาริเยหิทุกราเต ความดีอาคนดีก็ทำได้ง่ายความดีอาคนชั่วก็ทำได้ยากความชั่วอาคนชั่วก็ทำได้ง่ายความชั่วอันพระอริยเจ้าทั้งหลายได้กระทำได้โดยยากอย่างยิ่ง อาตโขขาวนั้นแลเทวทัตโตพระเทวทัตอุโปสถาทิวเส เทวาอุโบสถนิสิทิตวาได้แล้วเอกบัตตานะที่ควรสวดข้าเดือสัตเทกามอัตโรปริสายะ ด้วยบริษัทของตอนวัตวา กล่าวแล้ว ยะเสธานิปัจจวัตถุนิขบาเดโสสรากลางคาลตุเต วัตถุทั้งห้าเหล่านี้ย่อมชอบใจแก่ภิกษุใดภิกษุโลกใดจงจับฉลากปัจจสเตหิวัชชีปุตตเกหิ นวเกหิอัปปะกตายูหิสลากายะกหิตายะ เมื่อพระวัชชีบุตรห้าร้อยรูปผู้ใหม่ผู้ อายังไม่รู้ลาตีบ้างผู้มีความรู้น้อยจับสลากแล้วสาขาพิธิตวาทำลายแล้วซึ่งสองแต่ภิกขุพาแต่ภิกขุอาตายะภาแล้วซึ่งภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นขยาศีสะอักบาสีได้ไปแล้วสู่ขยาศีสะประเทศ ตาสัตตาถาคตาภาวาสุตวาสัตตาปสาสนาทรงสดับว่าพระเทวทัตนั้นไปแล้วในที่นั้นเตสาภิกขุนางอานะ ยัตถายะทเวอัคสาวเกเตเสสิก็ทรงส่องพระอัครสาวกทั้งสองไปเพื่อที่จะดาว พระเหล่านั้นมาเตตถาคตวา พระอัคร สาวกทั้งสองเหล่านั้นไปแล้วในที่นั้น อนุสาสตาตามสอนอยู่อาเทศนาปาฏิหาริยานุสาสนิยาจาอิทธิปาฏิหาริยานุสาสนิยาจา ด้วยอาเทศนานุสาสนีปาฏิหาริย์และด้วยอิทธิ อนุสาสนีปาฏิหาริย์ แต่อมตะปาเยตวาก็ให้พระเรานั้นดื่มอมตะอาทยาภาแล้วอากาเสนาคมีสุก็มาทางอากาศโกกาลิโกปิขอ ฝ่ายพระโกกาลิกาแล วัตวากล่าวว่าอุเตยิตอาวุโสเทวทัตตาอาวุโสเทวทัตท่านจงลุกขึ้นดีตาเตภิกขุสารีปุตตะโมคคัลลาเดเหียพระพ่อนาตุพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะดับไปแล้วดานุตวามยาวุตตา เราพูดกับท่านแล้วไม่ใช่หรือว่ามาอาวุโสสารีปุตตะโมคคัลลาเดหิวิสาสิท่านอาวุโสอยากคุ้นเคยกับด้วยพระสารีบุตรแล้วก็พระโมคคัลลานะปาปิฉาสารีบุตรโมคคัลลานะพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะมีความปรารถนาลามกปาปิกาดาอิจฉาดาวสากตาไปตามอำนาจความปรารถนาอันลามกชาดุเกระอัตยบัจเชปหาเรก็ แทงเข่า ทาบกาหัวใจ ตาสาตาเทวะอุถาโลหิตามุขโตอุคาเช โลหิตอันอุ่นก็พุ่งออกจากปากของพระเทวทัตดาใดที่ราดาเดอายสบัตตาปราสาลิปุตตาภิกขุสังฆปริวุตตาอากาเสดาคัจฉันตาทิสวาภิกขุอาหังสวะ ภิกษุทั้งหลายแห่ท่านพระสารีบุตร แวดล้อมด้วยภิกษุสงฆ์มาทางอากาศก็กล่าวกันว่าภาเตอายสมาสารีปุตโตขมนากาเลอัตตทุติโยวัคคตอ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญท่านพระสารีบุตรในเวลาปลายมีตนเป็นที่สองไปแล้วอิทานิในการนี้มหาปริวารโรมีบริวารบ้างอาคัจฉันโตมาอยู่โสปติย่อมงาม สาตาพระศาสดา วัตวาตัดว่านภิกเวอิทาเดวะติรชาดโยนิยานิพัตตกาเลเป บาบาปุตต บาบาสันติกาอาคาชโตโสปติเยวาเต ภิกษุทั้งหลายไม่ใช่แต่การนี้เท่านั้นในการก่อนแม้ในเวลาที่พระสารีบุตรบังเกิดในกำเนิดแห่งสัตว์เดรัจฉานบุตรของเราก็มาสู่สำนักของเราก็งดงามเหมือนกัน อิทาชาตกากเถสีตาแล้วซึ่งชาโดนี้ว่าโหติศีลวัตตังอัตโถปฏิสันธารวุติรังลักขณปัสสะอายาตายาติสังฆาปุรักขิตังอัตปัสสสิบากาลังสุวิหิดาวายาติพีเต ประโยชน์ย่อมมีแก่ผู้ที่ มีศีลาจารวัตรผู้ประพฤติในปฏิสันถาร ถ้าจงดูซึ่งเหนือ ชื่อว่าลักษณะผู้อานบูแห่งญาติแวดล้อมแล้วมาอยู่ และจงดูซึ่งเหนือชื่อว่ากาละดีผู้เสื่อมจากญาติทั้งหลาย พุทธภิกขุเห วุตเต เมื่อภิกษุทั้งหลายกราบทูลแล้วอีกว่า ภาเตเทวทัตโตเกลัตเวอากาสาวเกอุโปสุปัสเสสุนิสีธาปิตวาพุทธลีดายาธาวาเตสิสามีติตุวากาอนุกิริยากริเต ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญได้ยินว่าพระเทวทัตให้พระอัครสาวกทั้งสองนั่งแล้วที่ข้าทั้งสอง คิดว่าเราจะแสดงซึ่งธรรมด้วยพุทธรีรากระทำตามแล้วซึ่งกิริยาของพระองค์ทั้งหลาย นะภิกขเวอิทาเดวะปุเพเปสะบะบะอนุกิริยากาตุวายมิ นะปนะสักขีเต วัตวาตรัสแล้วว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายไม่ใช่แต่เดี๋ยวนี้เท่านั้นแม้ในการก่อนพระเทวทัตนั้นพยายามแล้วเพื่อที่จะกระทำตามเรา แต่ว่าก็ไม่สามารถได้ อปิวิรกะ นาทีจารกากาชาตกากเทตวาก็ตัดแล้วซึ่งนาทีจารกากาชาดกว่า อปิวิรกาปัสเสเสสกุดางบาชุบานกาบายุระคีวสากาสังปเตบายหาสวิทกาอุทกะทลาจาลัสสะปกิโรนิจาอาวกะวัชโพชิดอ ทัสสานุการาสวิทโกเสวาเลหิปริคุติปริโกติโตปโตเต ดูก่อนกาวิรกาท่านเห็น นก ตัวมีปกติร้องไพเราะตัวมีสร้อยคอดังนกยูง ชื่อว่าสวิตกาผู้เป็นสามีของเราหรือเปล่า ก็ตอบว่า สวิตกนกชื่อว่าสวิตกากระทำตามอย่าง นก ตัวมีปกติเที่ยวไปในน้ำตัวบริโภคซึ่งปลาสดๆเดืองเด็ด ถูกสาหร่ายทั้งหลายพันคอจมน้ำตายแล้วอปเรสุเปทิวเสสุตถารุปิเบวะกถางอารพะ ในวัน ทั้งหลายเหล่าอื่นก็ปาลบซึ่งถ้อยข่าวแม้เห็นป่านี้นั่นเอง เอวบาตินิจาตการนิกเตสิตัตซึ่งชาติทั้งหลายเป็นต้นว่าอาจาริวัตตายังวิทุดางวดานิ กาทาคะรุกเขสุอาสารเกสุ อาถาสทาคาเทลังชาตสารัง ยะถาพิธาคารุรออุตบาคาติจะ ละสีจาเตนิพลิตาวัฏโกจะวิธาลิตาสัพพเตภาสุกาภคาธาริสาววิโรจสีติ จะ นกตัวนี้ได้เที่ยวไปเจาะอยู่ซึ่ง ไม้ทั้งหลาย ในอันไม่มีแก่นสาร อันเป็นต้นไม้ที่เป็นพอง ในการ บัดนี้ นก ตัวนั้นก็มาเจาะ ไม้ตะเคียน ที่มีแก่น แล้วก็ มี เยื่อสมอง ก็ได้ก็ได้ หัวหัวของเขาก็ได้ถูกทำลาย ลง ไขข้อของท่าน ไหลออกแล้ว กระบองของท่านก็แตกแล้วซี่โครงของท่านทั้งหมด ก็หักเสียแล้ว งามหน้าละสิเพื่อนในบัดนี้ ปุณกถางอารัพะทรงปรารภซึ่งถ้อยข่าวอีกว่าอากาตายูเทวทัตโตเตะ พระเทวทัตเนี่ยเป็นคนอากาตาเดียว อาเทนิชาตการิกเถสิตาแล้วซึ่งชาดกทั้งหลายเป็นต้นว่าอาการามหาวะเตกิจายาพลังอาหุวังหะเส มิคะราชาดโบตยัตถุอปิเกจิรภามหะเส ปะวะโรหิตาภคสะนิจาลุทาเดกุปตอทาตาตระคโตสาตอตาพระหูยาวปิชีวสีเตะ ได้ ชนเหล่านั้นได้กระทำแล้วซึ่งกิจ ชนเหล่านั้น ได้เป็นผู้ มีกำลัง ข้าแต่มิคราช ขอความนอบน้อมจงมีแก่ท่าน เราจะพึงได้อะไรอะไรบ้างสิ ราชสีห์ก็ตอบว่าท่าน เที่ยวไป ในปากของในในในซอกฟันของเรา ผู้มีโลหิตเป็นภักษาผู้กระทำอยู่ซึ่งเกาเข่งฆ่าเป็นนิจ แล้วยังมีชีวิตอยู่เนี่ยก็นับว่าเป็นบุญมากขอ ปุณวัฏายะปาริสักกัปดัสกัปดะมัสสะอารัภะ ก็ตรัสปารภซึ่งการตะเกียกตะกายเพื่ออันฆ่า เอกอาทินิชาตการนิกเถสิตันแล้วซึ่งชาดทั้งหลายเป็นต้นว่า ยาตาเวตากุรุคัสสะยาตวาเสนาปานิเสยสิอาญาเสปาเดคัจฉามินะเมเตรุจเตพลานเต ได้หมายบรรลุ ข้อที่ท่าน เพชรผลนั้น กวางรู้แล้ว เราจะไปสู่หมายบรรลุต้นเอิญ ผลของท่านเนี่ยเราไม่ชอบใจเลย ปุณะอุปัตโตปริสีโตเทวทัตโตลพัสการโรจาสามัญญโตจาติกถาสุปวัตตบานาสุ เมื่อถ้อยคำเป็นไปแล้วว่าพระเทวทัตเสื่อมแล้วจากสภาพทั้งสองคือจากลาภและสกการะและจากคุณเครื่องความเป็นสมณะ วัตวาตรัสแล้วว่าดาภิกเวอิทาเดวะปุพาปุเพปิปริหิโดยวาเต ดูการพิสูจน์ทั้งหลายไม่ใช่แต่บัดนี้เท่านั้นแม้ในการก่อนพระเทวทัตก็ เสื่อมแล้วเหมือนกันอาทินิชาตการนี้กเถเสตันแล้วซึ่งชาดทั้งหลายเป็นต้นว่า อาคีปิดาปโตนัตโสสาขีเคเหจาพันธดังอุปโตปทุทะกาบาตาอุทกาเวตลาภิจาเต ในตาทั้งหลายแตกแล้วผ้าก็หายไปแล้วการทะเลาะกับเพื่อนบ้านก็ทำแล้ว การงาน ในส่วนทั้งสองท่าน ปัทุสลายแล้วทางในดามแล้วก็บนบอก เป็นต้น เอวาเชตวเดวิหารันโตเทวทัตตาราภพหูนิชาตกานิกเทตวา พระผู้มีพระเจ้าประทับอยู่ในกรุงราชคฤห์ปารภซึ่งพระเทวทัตตันแล้วซึ่งชาดกเป็นอันบ้าด้วยประการละชเดช ราชกาโตสาวัตถีคตวาเสด็จไปแล้วสู่กรุงสาวัตถีจากกรุงราชคฤห์ เชตวนมหาวิหารเรวาสากับเปสิสำเร็จแล้วซึ่งการอยู่ใน มหาวิหารชื่อว่า เชตวัน